โอ้โห dock เต็มเลย ใบ dock นี่ห่อของได้ฮะ ใบ dock นี่ใบใหญ่นะ นู่นน่ะ ยอดนั้นกำลัง โอ้ตรงนี้เป็นดง dock เลยอ่ะ อยู่อีกฟากหนึ่งของของที่พาพาไปดูวันนั้น ดูค่ะ เนี่ยเขาจะกินตรงจุดตรงตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ขนาดเนี้ย แต่มันเป็นลื่นๆลื่นเหมือนกระเจี๊ยบ เนี่ยค่ะเขาจะตัดแบบเนี้ยโอ้โหตรงยอดเนี่ย แล้วเขาเอาไปต้มแล้วเขาเอาไปผัด แล้วดูใบค่ะ ทำห่ออะไรได้เลยนะเนี่ย dock เยอะเลย แล้วดูใบนั้นค่ะ ดูนะ ใบเบ้อเริ่มเลย นู่น สวัสดีค่ะ เดินค่าเวลา ให้ร้านยาเปิด ดูตรงจุดเนี้ย dock เยอะมากเลยค่ะ แต่ dock นี่เป็น dock ใบป้านนะคะ ไม่ใช่เป็น dock ใบยาวที่เป็นหยักนะ เขาจะกินตรงยอดนะคะ ตรงยอด คล้ายกระเจี๊ยบเลยเป็นลื่นๆเนี่ยเขาจะตัดตรงตรงเนี้ยค่ะ ตรงอย่างเงี้ยไปกิน ตรงนั้นอีกนะ จะพาเดินไปดูค่ะ จะพาเดินไปดูตรงนั้นอีก dock ทั้งนั้นเลย แต่รู้สึกจะเข้าไปไม่ได้ โอ้อะไรกันเนี่ยทำไมมันเยอะแบบเนี้ย ดูค่ะ dock ทั้งนั้นเนี่ย ตรงจุดเนี้ยอุ้ยอ่อนๆเลยอ่ะ นะคะ แล้วตรงนั้นดู dock ทั้งนั้น ใบใหญ่กว่า ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ โห งามอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วยอดเป็นลื่นๆเหมือนกระเจี๊ยบ สำหรับคนที่อยากกิน นี่ค่ะสองนี่นี่นี่ dock อยู่ตรงนี้สองแบบเลย นี่คือ จำชื่อไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็น dock หยัก ใบหยักหยักอันนี้ใบไม่หยักค่ะนั่นน่ะ จะต่างกันนะคะ อันนั้นเป็น dock ใบหยักนะนะ นั่นนะคะ เนี่ย สองแบบอยู่ใกล้กัน โหยอดกำลังน่ากินนะเนี่ย ส่วน dock dock หยัก กอนั้นก็น่ากินนั่นน่ะ นั่นน่ะ ยอดนะ พูดถึงยอดนะคะ ตรงนี้มี dock สองพันอยู่ด้วยกันค่ะสำหรับผู้ที่อยู่เมืองหนาวเพิ่นก็ฮู้จักค่ะ เขาเอิ้นว่า dock น่ะ มันจะมีสองแบบเด้อค่ะนี่อันแบบหนึ่ง แล้วก็อันนี้แบบสองเนี่ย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 ค่ะ มองมาอยู่เกิดใกล้กันเลยเนี่ย อันนี้เป็น dock ใบยาวหยัก ส่วนนี้เป็น dock ใบปาน กว้าง นั่นแหละค่ะ เนี่ย ส่วนนี่อันเป็น dock ใบยาวที่เป็นหยักเพิ่นเพิ่นเป็นดอกเหรอ เพิ่นเป็นดอกเหรอค่ะ พ่อมาเกิดนำกัน เพิ่นมาเกิดนำกัน สองแบบมาเกิดนำกันค่ะ อืม พวกฝรั่งมากินมากินนะคะ รักจัง น่ารักจัง
<laughs>
โอ้ย that one so cute.
Thank you. He's not always friendly.
โอ้โห
<laughs>
ว้าว look like tiger.
Yeah. <laughs>
A boy?
Good job, Chew.
A boy?
Yeah. Yeah.
อ้าย so cute.
<laughs>
อุ้ย Hey, so cute. How old?
He's about four.
โอ้โอ้ I like him นะ
<laughs>
โอ้ โห
He doesn't like cell phones.
ดู โอ้โห
<laughs> He gets scared.
<laughs> อันนี้เป็นลิ้นปี่ฝรั่ง ไม่รู้ว่าเริ่มภาษาอีสานหรือภาษากลางนะคะ เริ่มคลิปน่ะ เนี่ยพอสายๆเห็นไหมเนี่ย ผักแว่นเปรี้ยวเขาก็บานออกค่ะ ก็เป็นรูปหัวใจที่ปลายหัวใจมาชิดกันสามดวง เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแม่ไก่น้อย เป็นยาทั้งคู่ค่ะ เนี่ยพอมีแสงแดดส่องมา แว่นเปรี้ยวเขาก็จะจะบานแบบนี้แหละค่ะ ยังไม่เจอดอก